ว่าแพ้ขาดลอยอะไรเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียของ Hello, ของเอรันดอร์เวลาเจอบัตรนะว่าแล้วศิลานครจริงด้วยนะเล่นโคตรเซียนโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ <c oughs> โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คูดีกับผมช่องตะกงเชนเนลกันอีกแล้วนะวันนี้ผมว่าจะมาเล่นเอรันดอร์เพื่อที่จะสอนอีพีที่สองนะครับแต่ว่า นะโดนแย่งไปแล้วนะครับก็เลยว่าจะมาทาคลิปวิธีการเล่นแก้ทางเอเลนดอ์นะครับเวลาเราเจอเอเลนดอ์เนี่ยเราจะเล่นยังไงนะครับเราควรรับฮีโร่แบบไหนมานะครับฮีโร่ที่เอเลนดอ์ไม่ชอบเนี่ยครับผมคิดว่ามันจะมีหลายตัวมากเลยนะมันก็จะมีเออผมจะนับแค่ตัวป่านะถ้าเลนอื่นเดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับก็คือตัวป่านี่มันจะไม่ชอบครับก็คือลิงนะครับลิงฟาร์มบัตฟาร์มนะคอสฟาร์มมูลาดนะครับคิวเลนแพนด้านะครับ ตัวอะไรก็ช่างครับที่เป็นแอสซิสซินนะครับที่มันแบบว่าสกิลสตันหรือว่าดาเมจรุนแรงนะครับแน <Yeah. S 1> ่นอนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบอย่างมากเลยนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นบัตรสายดาเมจนะครับอ่าอันนี้ก็อยู่ในโหมด COV e นะคะแนนก็พันสี่แล้วนะครับก็ไม่นน้อยนะก็ตึงครับ <laughs> ตึงแน่นอนฮะโอเคเ <laughs> <Okay, S 2> ดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เดียวเกมนี้เนี่ยเราจะฟาร์มเราจะฟาร์มบูไปเลนนะครับเราจะไม่ฟิกว่าจะฟาร์มจบไหนนะเพราะว่าฟาร์มบูเนี่ยฟาร์มบูจบเลนะมันจะฟาร์มไวนะครับ <c oughs> ฟาร์มไวกว่าเลนจบบูนะทุกคนเหมือนเขาจะเข้ามาเล่นป่าผมนะครับต้องระวังนิดนึงนะเราฮีโร่เราแบบไม่มีสกิลหนีนะครับเราแท็แกกลางด้วยลงไหมเราเลี้ยวจะได้รอเพื่อนนเราเลี้ยวเขาจะลงนะครับเราก็รอสักนิดนึงนะสลับ ลิงไม่ออกของแล้วครับเพื่อนสุดแจดลิงระดับประเทศเลยนะเใช่ป่าวะเจอลิกเตอร์เม็ดส้มนะลิงลิงเม็ดอะไรว่าืมเราไปแท็กกลางไม่ทันนับเราก็รอแท็กล่างเลยนะพิกันโดนแล้วเขาได้หย,ยอกที่เฉยแก่เ็นโอ เราต้องรีบไปนะครับกำลังไปจ้าเล่นได้นะเล่นได้เพื่อนกูมาโอ้ยโดนโดนโดน้วย เข้าป่าแบบโดนปิดปะเนี่ยฟิก no ไปแล้วสวยสวยโ้โดนใจเย็นๆนะเพื่อน <c oughs> เล่นบัทเนี่ยครัพยายามเวทป่าบ่อยๆนะยิโรเราเก่งนะครับถ้าเราเวทป่าไม่ได้เราก็อย่าให้เขาได้ object. ออบเจค์อาวึ่งบอกไปแมปแนป็ปฟิกเกอร์เฮ้ยเขาได้เขาได้เขาได้โหกดผ่านนี่ไม่โดนเหรอวะไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ อย่าอย่าให้ได้ฟาร์มเสร็จเรานะฮะ

โอ้ยนะโอเคสิบร้อยล่างแตกนะไปไม่ทันนะแต่ถ้าเอ็นดอร์โอเคทันอยู่นะเนี่ยทันหรือเปล่าวะ ไอเอ็นรอน่าจะยังไม่กลับหรือเปล่าลองน่าจะกลับไปฟาร์มแล้วเห็บเฟกลางเข้าเราต้องอ้อมไปนะอย่าโดนดักนะครับจะนายจะถัดแล้วแหละ Break it. You can never beat him in the better than you face it. Thinking that they're giving them your not with like a straight kid. No, they don't give them, you got what I'm saying. I'm not for playing. No, you it too straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you say saying. Stop what you're making. Objection, man. I, object, yeah. I don't want to hear it anymore. I don't want to hear it anymore. All these fucking bumps are not what I need anymore. I'm about Tại một thằng ngắn Áo anh bắc Để làng Phải đây bồn đi ừ, Để lại Ngọt Đặt đo đi mạnh โอ้ยคิวเลนไม่เอาอะจะตึงๆหน่อยนะครับทุกคน ถอยก่อนนะเดี๋ยวรอก่อนแล้วก็คลองนะครับ แต่ผมว่าเอาก่่ะดีกว่าเพราะเวฟล่างมันเพิ่งดันไงยิงตัดโบโอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่ยับเกิน โอ้โหโอ้โหโอ้ยเรียบร้อยโฟกัสเวฟก่อนก็นได้นะเพื่อนโดน เพื่อนซ้อนทันไหมแหละถ้าโดนโดน เดีนะดีนะที่เอเลนดอมันยังตายโอ้ยจบตายแล้วนะคิวเลน ลังไปจ้าไล่อะเออเอาสกิลเล่นดิ

เดี๋ยเลย <c ười> คือสลิมเขาก็กลัวเรานะครับแต่เราแบบไม่ได้โฟกัสสลิมเลยนะแต่เราเก็บสแตกไว้นะเพื่อแบบว่าสลิมของเขาแบบว่าจะพร้อมจะพีชีพนะเข้ามาเคลียเข้ามาเคลียเวฟนะครับ <c ười> ก็ประมาณนี้นะ ถ้าถามว่าบัตรบันชนะเอ,ลอรลนโดไหมผมสําหรับผมผมคิดว่าเวลาผมเล่นเอเลนโดนะผมคิดว่าบัตรเนี่ยมันเออมันก็ไม่ชนะมากขนาดนั้นนะครับมันก็ยังพอแบบสู้ได้แก้ทางได้อยู่นะครับมันก็ไม่เชิงว่าแพ้ขาดลอยอะไรเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียของเอเลนโดเวลาเจอบัตรนะว่าแล้วศิลานครจริงด้วยนะะเล่นโคตรเสียนโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ <c oughs> คือคือจริงๆแล้วนะ่ะเออเอ,ลอรลนโดเนี่ยมันจะไม่แพ้ เรื่องคิโลครับแบบว่าเจอกันตัวตัวเราก็ยังพอหาทางหนีได้อยู่นะแต่คือที่มันแพ้เนี่ยเพราะว่าบัตรบุกป่านี่ละครับมันมันแพ้ตรงนี้เนี่ยมันสู้ไม่ได้นะเพราะว่าบัตรเข้าป่าทีไรปุ๊บมันก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าไงล่ะมันก็จะมันก็จะสู้บัตรตรงเรื่องสู้แบบว่าเอาออบเจกต์ไม่ได้นะครับนั่นแหละครับมันถึงแพ้บัตรนะทุกคนก็นะฮะเกมนี้ก็เจอลุงศิลานครนะครับโอ้โหตึงเต็งตงตงสุดยอดจริงๆฮะลุงแกเล่นโคตรเทพเลย ทีมเราก็มีลิกเตอร์เมสซุมกับลิงลันดับที่9ของประเทศเราโอ้ตึงทั้งนั้นเน้นๆโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้กับเจ้าของช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนไปละแล้วเจอกันสวัสดีครับ